คนบ้าอินฟินิตี้ภูมิใจเสนอละครสติ๊กแมน ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มเลย โอ้ยบ่มีหยังเฮ็ดหาตีคนก่อนนะ บักหำลุกขึ้นมาแม่
บ่อ้ายข้อยบ่สู้คนบ่อ้าย
ลุกขึ้นมามาสู้กับอ้าย
ข้อยบ่อยากสู้คน
เออ เออ
ฮะ เลือดเลือดเลือดแด้
หามึงเอ้ย ลุกขึ้นได้อยู่เว้ย
คันลุกขึ้นได้ต้องเจอท่าไม้ตายบอลเก่งกี
บักหำมึงปล่อยหยังมาใส่อ้ายนี่ เออเอออ้าโอ้โหชนะแล้วเว้ย เว้ย ผู้เฒ่ายัง
Como se llama?